สวัสดีครับเด็กๆ ยอดหุ่นยนต์ T2 มาแล้ว วันนี้ยอดหุ่นยนต์ T2 จะมาเปิดหน่วยความจำเพื่อบอกวิธีการใช้เงินอย่างฉลาดกับเด็กๆทุกคนเอง ตามมาดูกันได้เลย ก่อนเด็กๆใช้จ่ายเงินทุกครั้ง เด็กๆควรปฏิบัติดังนี้ ข้อ 1 ลองสำรวจเงินของตัวเองดูว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ ข้อ 2 วางแผนการใช้จ่าย เด็กๆควรใช้จ่ายให้พอเหมาะกับรายรับหรือเงินที่เรามีอยู่ แล้วก็ต้องใช้จ่ายตามความจำเป็น เช่น ซื้ออาหารกลางวัน แต่ไม่ควรซื้อของเล่น ควรเลือกซื้อสินค้าที่มีมากๆ อย่างเช่น การซื้อผลไม้ตามฤดูกาล ซึ่งจะทำให้เสียเงินในการซื้อของน้อยกว่าตามปกติ ที่สำคัญคือ ก่อนตัดสินใจจ่ายเงินซื้อสินค้า เด็กๆ ควรพิจารณาด้วยว่ามีประโยชน์ต่อการใช้งานมากน้อยเพียงใด ข้อที่ 3 คือ จดบันทึกรายการเงินที่ได้รับมาและที่ใช้จ่ายไปทุกครั้ง ข้อที่ 4 นำเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายในแต่ละวันมาหยอดกระปุกออมสิน และเมื่อเต็มกระปุกก็นำไปฝากธนาคารด้วยนะเด็กๆ ไม่ยากเลย ลองทำตามที่ T2 บอกนะ ไม่นานหรอกกระปุกออมสินของเด็กๆก็จะเต็มแน่นอน วันนี้ T2 ลาแล้ว สวัสดีครับ